เดี๋ยว
กินเขา
เอา
จำเขา
จำมันปะเนี่ยตำถ้วยให้ดูอ่ะเออโอ้ยจำนี้หรือว่าจำนี้ปะเนี่ยจำเออ
เสร็จปากพร้อมเสร็จปากพร้อม
เสร็จป้าพร้อมกัน
เอาห้าละ
เอาจำนี่
มันย้ายที่ถอมเลย
ฮะ
มันย้ายที่ถอมก็เล่น
โอ้ยเห็นได้มันขาเกลหมูย่านเลยเว้ย
เอาเสร็จปากพร้อมด้วยอย่างงม โอ้ เอาอ่ะเราไปกินเขาจะคำอยู่เลยเนี่ย
คุณนะ
ไปกูไต่มั้ยเนี่ย มดกระเทเขาแอบยังมึงเนี่ย
จำมามอามเสร็จปากพร้อม
เสร็จปากพร้อมกัน
เอาเสร็จ
เปื้อน โอ้ย เอามดแอบดูมึงเนี่ย อ๋อ
อ๋อ
โบ
ทางที่ซ้ายทางที่ขวาเข้าไปเสร็จปากพร้อม เสร็จปากคือแต่ผ้านะผ้าอยู่ไหน
ผ้าเสร็จผ้าเสร็จ
ผ้าเสร็จปาก เออ
เอาเนี่ย
เพชรอันเนี้ยกินหมดได้ เพชร
เนี่ยจำนี้หรือว่าจำนี้เอาจำนี้
เอา เสร็จปากพร้อม
เผ็ดมากเลย
เอาผ้านี้เสร็จพร้อม โอ้ขากู
มันจะขมเลย
เอา
ข้าวเสือด้วย
ไป เราไม่ได้ใส่ป้าแค่คำอยู่
เอาเสร็จปากเอาผ้าเสร็จพร้อมมันเนี่ย
ผ้าเสร็จพร้อม ผ้าเสร็จ เอา
ขอไซส์มาเถอะ
บาดยักษ์เขาขักเอาจามเอา จามเอาเข้าปาก เอาเข้าปากเร็ว เข้าปากเอาเข้าปาก
อาม
เออเอากินกิน
อาม อายุเอิร์ธอายุเอิร์ธ
เออ อยู่เอิญ
อ้ำ
อ้าม เสร็จปากพร้อมเสร็จปากพร้อมเร็ว
เห็นป้าว่ามันรถไว้ข้าปั๊บเลย
ผ้าอยู่ไหน เอาเสร็จปาก